สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ล่าสุดทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว U-Be Cross สองพันยี่สิบสอง รถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าในสไตล์ ครอสโอเวอร์ ที่ประเทศจีนเป็นที่แรกอย่างเป็นทางการ ด้วยการออกแบบรูปทรงที่มีความกระทัดรัดคล่องตัว แต่สามารถขับขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่น เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยครับ สำหรับ Honda U-Be Cross นั้นมีพื้นฐานมาจาก Honda U-Be ที่เป็นรุ่นปกติสำหรับวิ่งทางเรียบ แต่นำมาดัดแปลงให้มันสามารถขับขี่ได้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น โดยการใส่ยางรถแบบกึ่งวิบากเข้าไป ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะมีปลอกหุ้มมาให้ รวมไปถึงมีการเสริมบังโคลนและอุปกรณ์ต่างๆเข้ามา เพื่อให้ตัวรถมันสามารถลุยได้นั่นเองครับ เบาะนั่งจะเป็นแบบเบาะเดี่ยว เน้นการขับขี่คนเดียวเป็นหลัก ตัวรถมีน้ำหนักเบามากๆอยู่ที่เพียง ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้น มีการเก็บแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนไว้ใต้เบาะนั่ง ระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบคู่ ดิสเบรกหน้า แฮนด์รถจะเป็นแนว street bike ระบบไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล มีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ พร้อมระบบกุญแจรีโมทครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ การออกแบบโดยรวมนั้นมีความเรียบง่ายแต่ก็ทันสมัยอยู่ในตัว ขุมกำลังแบตเตอรี่นั้นจะมีขนาด ยี่สิบสี่ แอมป์ แรงดันไฟ สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถวิ่งได้ไกลสุด แปดสิบห้า กิโลเมตรด้วยกัน มีราคาวางจำหน่ายในประเทศจีนอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบ หยวน หรือแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เรียกได้ว่ามันมีราคาที่จับต้องได้ง่ายเอามากๆครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี